มึงเคยเห็นบ่ ตีเมียโชว์หมู่นั่นน่ะ กูสิจับหัวตบบักหันนี่ล่ะ
บ่ย้านอีหลีติ
เออ บ่ย้าน โอ้ ฝนตกอีกแล้วตั๊วนี่ โอ้ ตกตั๊วฝน โอ้ กินหญ้าแซ่บเนาะ โอ้ย เฮ็ดหยังวะมื้อนี้ เวียกก็เฮ็ดแล้วแล้ว หญ้าก็เกี่ยวแล้ว งัวก็บ่ได้ออกคอกบัดนี้ ไปหาจกยางบ่
ลูกพี่ ลูกพี่ ข้อยปรึกษาแหน่
แม่นหยัง
ปรึกษาแหน่
ปรึกษาหยัง
มานี่
แม่นหยัง
เออ มาพี้ ปรึกษาแหน่
ปรึกษาหยัง
เออ มาซะก่อน
ไป
เออ มา
สิปรึกษาหยัง
เออ ปรึกษาก่อน
โอ้ บักนี่แม่ ปรึกษาหยัง
ข้อยอันนั้นแหม
ข้อยอันใด
อยากมี
นั่ง มานั่งนี่เฮ็ดหยัง
บ่นั่งดอก
มีหยัง
ข้อยอยากมีเมียไง
มึงอยากมีเมีย
เออ
มึงปรึกษากูนี่นะ
เออ มันเป็นจั่งใด
มึงคิดดีแล้วติ
ก็คิดดีแล้วตั๊ว จั่งมาถาม
ดี โอ้
เจ้าสร้างเว้าเถอะเนาะ
มักกันโดนปานใด ฮะ
ถามก่อน ยังบ่มีดอก ก็เลยถาม
ก็เลยถามโอ้ย
ถามไว้
กูสิบอกสู่ฟัง มันก็ดีอยู่ดอกมีเมียน่ะนะ
เมาได้แบบแม่ใหญ่นั่นซื้อแต่เลข
มันก็ต้องคบหากันดีตั๊ว กูสิเว้าสู่ฟัง มึงอยากมีเมียน่ะ มักกันโดนแล้วบ่
หยังก็ยังบ่ไปมีเนี่ย
ถ้าได้ฮ้ายกันซ้ำ
ได้มาถาม
ปะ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 กันละบ่ <laughs> ถ้าได้ฮ้ายกันซ้ำ เอ้ยเนาะ กูก็เว้ายากว่ะ
เฮ้ย ก็ฟ้าวบอกติล่ะ ฟ้าวไป
กูสิฟ้าวอยู่นี่ล่ะ
เร็ว
ถ้าแม่นมักเขาน่ะก็ ตอนนี้เขาเฮ็ดหยังให้มึงแหน่ ซักผ้า ล้างถ้วย
แม่น
แม่ศรีเรือน
เออ
เฮ็ดอันกินทุกอัน
แม่น
มันจังซั่นแหละ มันสิหลงกลเขาน่ะนะ อันดับแรกมันก็เป็นจังซั่นแหละ มันจังซั่นตั๊วเมียนั่นน่ะ
เอาติ
มันจกโลกเกกเลกกับพญาเมียนั่นนะ อย่าให้กูได้สูนให้เว้าเรื่องเมียนั่นน่ะ กูสิเว้าสู่ฟังอันดับแรก ช่วงแรกๆ คือจั่งมึงนี่ล่ะ มันสิซักผ้าให้พร้อม
แม่นบ่อ้าย
เออ ยอง เออ เสื้อเฮ็ดงานนี่ซัก กางเกงนอกกางเกงในขอบดำๆ นี่ยองหมด
หลังๆ เด้ล่ะ
หลังๆ ก็ซัก กับข้าว หุงข้าว เฮ็ดกับข้าว แกงหั่นแกงนี่เป็นหมด
จั่งแม่ใหญ่นั่นน่ะ
เออ 3 เดือน
เดือนที่ 4 ล่ะ
ยึดเงิน โอ้ย ยึดเงินเดือนที่ 4 น่ะ อันนี้สิเว้าสู่ฟังซะก่อน บางคนอาจสิบ่เป็นคือกันนะนะ
โอ้ย ปวดหัวแท้มื้อเนี่ย โอ้ แม่งบักห่าสองตัวนี่ มาหากันอีกแล้ว อีหยังเมียเมียป๋าป๋าเมียเมียป๋า เว้าพื้นกูคักๆ มึงโดนบักต้อม มันบ่มีหยังดอก เว้าพื้นกูคักๆ บ่มีผู้ใดดอก คันมันมาหากันมันบ่เว้าไผ เดี๋ยว มึงเว้าพื้นกูแม่นบ่ เดี๋ยวกูสิเอามึงคักๆ
เจ้าบ่ย้านอีหลีติเมียน่ะ
ย้านอะหยังเมียน่ะ โอ้ กูจะตบโซ่มึงอยู่นะ กูจับหัวนี่ จับหัวตบเลย จับหัวตบเลย
บ่แม่นเขาตบติ
ตบอย่างนี้เลย ฝ่ามือเจี๊ยะใส่เลย มึงเคยเห็นบ่ ตีเมียโซ่หมู่เนี่ยนะ กูจะจับหัวตบบักหันนี่แหละ
บ่ย้านอีหลีติ
เออ บ่ย้าน มึงย้านติ ถ้ามึงสิเอาเมีย มึงใจ ใจ ใจ
บ่ย้านคักเนาะ บ่ย้านคักเนาะมึง เว้าพื้นกูนี่คัก
โอ้ โอ้โห จังบักสังเลยบ่ดิ โอ้ บักสังแตกว่ะ
ขนาดงัวยังเข้าข้างกู มึงคิดเบิ่ง
โอ้ย มานี่
งัวมันยังสมน้ำหน้ามึงน่ะ มึงได้ยินเสียงมันบอกว่าไงนี่
โอ้ จังบักสังเลย
ฮะ โพดนะมึงเนาะ กูเผลอบ่ได้
เอา มันอยากได้เมีย
เว้าพื้นกูโลด
มันอยากได้เมีย ปรึกษา
อยากได้เมียมึงก็บอกมาแต่เรื่องดีๆ ติล่ะ
ดีแล้ว
แล้วมึงมาเว้าพื้นกูเฮ็ดหยัง
มานี่ มานี่ มานี่ก่อน มึงเห็นอยู่บ่ มึงอยากมีเมียบ่
บ่ล่ะ
เศร้า อย่าฟ้าวมี
เศร้าล่ะ
โอ้ บักสังแตกแล้วมัน <laughs> ไปแยกย้ายไป มึงเว้าเรื่องเมียบักห่านี่แม่ โอ้